โอ้มันที่ไหนวะเนี่ย ตายแล้ว เราวาร์ปมาที่นี่ครับ โอ้โหบรรยากาศข้างนอก จะมีอะไรไหมเนี่ย ว่า13 คีย์นี่ไงเราได้กุญแจมาแล้ว มันจะอยู่ใน inventory เราอันนี้ก็เป็นตัวโอ้ โอ้มันโล่งโจ้งมากเลยไม่มีอะไรเลยเหรอ เอ๊ะ ไม่น่าเห็นหรอกมั้ง เฮ้ย มา ได้เสมอไม่อยากสู้ มา อุ้ย นี่ เฮ้ย ไม่ตัวเหรอมาดิมาดิ มาดิ มาดิมาดิ โอ้ย เหนื่อยเหมือนกัน ไอ้ของเก็บมา สวัสดี สวัสดีครับ นี่ฟันเลย มันให้เราไปไหนอ่ะกด เราเลี้ยวขวาเนาะ ไม่ต้องไปสนมันละรู้สึกว่า สู้ไปมันก็ไม่ได้อะไร ว่าไงว่าไง เออ อ๋อนี่จะเป็น อ๋อเราจะรู้เลยว่ามันมีตัวไหนบ้างใช่ไหม ก็จะกลายเป็นโหมดบ้าคลั่งมา ฮึบ มาดิมาดิ โอ้โหมันมาให้ทุกตัวเลย โหแจ๋วจริงๆอันนี้ มา ว่าไงคนเรา สวัสดี เรียบร้อยตายไป เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอะ ธนูเป็นธนูเป็นตัวธนู อุ้ยมัน โอ้โอ้โอ้ มาดิมายิงมา อุ้ยมันออกถอดสองนัดเลยเหรอ เฮ้ยเราเข้าใกล้ไม่ได้ เยี่ยมฟันโดนเพื่อนมึงเองด้วย ยิงมา โอ้ย ยากจริงยากจริง ใช้ก่อนเลย โหตัวธนูใช้ปืนพกยิงไม่ได้ครับ ตายแล้ว แล้วถ้าเกิดปืนอันนี้แล้วมันหมดอ่ะ แสดงว่าเราต้องใช้อย่างประหยัดนะครับอันนี้ทางข้างหน้าครับเดินไปเรื่อยๆโหแต่ สภาพบรรยากาศนี่ค่อนข้างที่จะแบบ สวยใช้ได้นะ แต่มีพวกนี้อยู่สิมันไม่สวยเอาซะเลย เราต้องเลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวหรือเปล่า ไม่เห็นไม่เห็น พวกมันไม่เห็นครับไม่เห็น ดนตรีไม่ขึ้น แสดงว่าไม่เห็น โอเคไป อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ อะไรเนี่ยคืออะไรเนี่ย ท่อมาริโอเฮ้ยไปแล้วตืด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  โอ้ยแล้วมาโผล่ที่นี่ อันนี้ checkpoint เหรอ กดเลย checkpoint โอเค เรากลับมาที่เดิมเพราะว่าตอนแรกเราได้บัตรคีย์การ์ด อะไรนะ วา13ใช่ไหม เราต้องลองไปดูว่า มัน สามารถใช้ได้หรือเปล่า เพราะว่าวา13มันอยู่ชั้นต่อไปนี่เอง หรือ สิ่งที่ผมคิดนะเพราะว่าเราได้คีย์การ์ดมาใช่ไหมเดี๋ยวดูซิว่าคีย์การ์ดอยู่ไหน นี่คีย์การ์ด วา13เราจะลองเอาไปใช้ดูว่ามันใช้ได้หรือเปล่า อันไหนนออันนี้ไง เปิดไปเลย โอ้โห อันนี้อะไรอ่ะ คืออะไรติดตั้งไปก่อน อัปเดต อะไรคืออะไรวะเนี่ย แล้วมันมีอะไรเนี่ย ถึงมันให้เรามา Access Root Report สืบค้นข้อมูล ไม่ได้อยากรู้อ่ะ โอ้ตรงนี้มีซากกระดูกเน่าตายด้วย โอ้ มีอะไรไหมเนี่ย สามารถดูได้อีก โอ้โหนี่เป็นห้องแช่แข็งครับ ดูสตีนศพเรียบร้อยขาวซีดเลย นี่อะไรเนี่ย มันเหมือนเป็น สิ่งกลมๆ นี่อะไรอ่ะ <laughs> มันต้องใช้กุญแจครับถึงเราจะไปไอ้นี่ได้แต่ซึ่งเรามีแค่คีย์การ์ดไง ทำไงดีเนาะ เรามาแค่นี้เหรอ <laughs> เดี๋ยวนะมันต้องมีอีกสิ ห้องนี้ห้องอะไรวะอันนี้อะไรอ่ะ น่าจะเป็นเสียงเทปของ ที่นี่นะก่อนเกิดเรื่อง เฮ้ยได้ฟิลมาวะ แสดงว่าต้องมีช่องใส่ฟิล ในชั้นต่อไปแน่เลยเพราะว่าที่นี่ผมเช็คแล้วไม่น่ามีอะไรละ โอ้ย ไหนเราลองดูชั้นล่างๆสิ ไหนช่องใส่ฟิลช่องใส่ฟิล อ่ะนี่ไง ใส่เลย นี่ เรียบร้อย ไฟติด แต่เราก็เปิดไม่ได้ครับ แล้วคีย์การ์ดใช้ของว่า13ได้ไหม เอ้าใช้ได้ อ่ะ ว้าว อะไรมันจะใหญ่ขนาดนี้ แต่มันไม่มีอะไรเลยเหรอ เอ้ย มีของ yes ammo box เอ้ย อันนี้อะไรอ่ะ มันเหมือนเป็นสถานีอะไรสักอย่าง แต่ที่ผมมองไว้น่าจะเป็นแบบ พวก Factory เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยังไงต้องพูดว่าอะไรอ่ะ แบบ มันเกี่ยวกับไม่ใช่พิพิธภัณฑ์อ่ะ เขาเรียกว่าอะไรวะ ห้องอะไรสักอย่าง อันนี้ต้องใช้กุญแจ แต่เราไม่มีกุญแจ โอเค เราก็ต้องไปหาอะไรต่อ โอเค มันไม่ใช่ Factory แต่ว่ามันน่าจะเป็น Factory นะ มันเป็นเกี่ยวกับโรงงาน โรงงานครับ มันเรียกว่าโรงงาน อันนี้เรามาจากทางนี้ใช่ไหม โอเค เราไปทางนี้ ตรงนี้ไม่มีอะไรเนาะ โอเค ไม่มีอะไรเลย ไป ผมว่าเราต้องกลับไปในที่เดิมแน่เลย ตรงที่เราวาร์ปไป เฮ้ย ทำไมมันดูแปลก เฮ้ย เดี๋ยว อะไรอะ โอ้